ก็แล้วกันท่านผู้ชมช่วงหน้ากลับมาต้องบอกเป็นเรื่องดีของคนไทยท่ามกลางวันนี้ที่ข่าวเยอะมากเลยนะครับเรามีการหลังจากที่เลื่อนมาตอนนี้เราปล่อยดาวเทียม ที ออส สอง เข้าสู่วงโคจรสำเร็จแล้วนะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องดีแล้วก็จะมีส่วนในการพัฒนาประเทศต่อไปด้วยแต่จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะขอช่วงหน้ากันแล้วกันครับ
Smart Scent แผ่นหอมกำจัดกลิ่นในโถปัสสาวะ ผลิตจากหัวน้ำหอมพรีเมียมจากฝรั่งเศส ด้วย สี่ กลิ่นใหม่ Aqua Lavender Strawberry และ Fruity ช่วยดับกลิ่นฉุน ลดแบคทีเรียที่เป็นตัวการของกลิ่น ลดกลิ่นปัสสาวะ ลดปัญหาปัสสาวะกระเด็น และลดปัญหาท่ออุดตัน เพิ่มความหอมสดชื่นให้กับห้องน้ำของคุณ เติมความสุขในทุก moment ด้วย Smart Scent ความสุขของคนรักความหอม สนใจติดต่อ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง หก ห้า หก ไลน์ at Smart Scent Shopee และ Lazada
โอ้ย โอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ
อืม อืม
แหมพ่อสบายจังเลยนะ ซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเก้าอี้นวดเนี่ย
ได้เงินคืนจากประกันตั้งเยอะ ซื้อไปเถอะ
ไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี ให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบาก โทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด หก
บ๊ายบายลูก พ่ออาทิตย์หน้าลูกจะพาหลานมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
งั้นเราไปซื้อของไว้ต้อนรับหลานกันดีไหมแม่
นี่จะจ่ายอีกแล้วเหรอพ่อ
จ่ายได้ครับไม่ต้องกังวลเพื่อคนที่คุณรักเมื่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด หก
ของมาส่งแล้วครับ